ว้ายวันนี้ขายแล้วเหรอจ๊ะ
ส้มตำแม่ค้าปากจัดหยุดทุกวันเมาค้าง เปิด8โมง10โมงหยุดรับออเดอร์จ้า
เปิดเช้าแล้วก็บ่ายๆเราก็จะต้องกินเหล้าแล้ว
<laughs>
ให้เธอรักหัวปักหัวร่วง
ให้เธอรักเลยนะ
ให้เธอรักหัวปักผมร่วง
<laughs> ตำกุ้งสดของเราเอ้ยกุ้งสุก
มีกรอบกุ้งสุกแล้วกุ้งครึ่งโลไปเลยสิคะ
โอ้ยกุ้งใหญ่มากอ่ะ
แซ่บมาก
เออตำหมี่กรอบแล้วดูกุ้งให้เยอะมาก
ดูดิ ความดึง ลื่นละมุน มันนี่จ้า มาจ้า เปรี้ยวเผ็ดกุ้งสดกรุบร้อย
อืม จัดจานร้อยมาก
จัดจานไหม
ยา แม่จองแล้ว
เฮ้เพื่อนๆสวัสดีค่ะกลับมาพบกับหนูรีอีกแล้วนะจ๊ะรีรีนูรีรีนูรีตะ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  โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดระยองจ้า วันนี้นะคะหนูรีจะพาทุกคนไปชิมไปกินไปรีวิวร้านส้มตำแม่ค้าปากจัดสักทั้งตัวขึ้นชื่อลือนามมากว่า1อร่อยที่สำคัญคือ2แม่ค้าก็คือปากจัดแล้วก็เวลาเปิดเวลาปิดเนี่ยรวดเร็วมากสมมติว่าเปิด8โมง9โมง10โมงหมดไม่ขายก็คือไม่ขายนะคะวันไหนเมาก็คือไม่ขายเมื่อวานจากจริงๆหนูรีจะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะแต่ว่านางทักมาบอกตอนตี 5ว่าพี่หนูรีเขาวันนี้ไม่เปิดร้านนะคะนัดกันดิบดีว่าเดี๋ยวจะมาถ่ายรีวิวนะจะขอถ่ายรีวิวพอเช้าวันที่จะไปอ่ะนางก็ทักมาว่าลูกน้องลาค่ะเลยไม่อยากเปิดคลิปนี้เนี่ยหนูรีก็มากับแม่ชีเน่แล้วก็ยายแล้วก็น้องสาวนะซึ่งชีเน่กำลังอาบน้ำอยู่ทุกคนนะคะเสียงดังมากนี่แอบดูชีเน่อาบน้ำดีกว่าหุยหุยหุย
อะไร
ว้ายตายแล้วขอดูหน่อย
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยอะแอปใหม่อะอ่านตลอดเลยงงมาก
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ฟังจะบอกว่าเมื่อคืนน่ะหนูรีแนะนำให้ชีเน่เป็นการ์ตูนออนไลน์ทุกคนเป็นการ์ตูนมังงะการ์ตูนวายแนวแฟนตาซีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะในแอปชื่อว่าแอป iManga ทุกคนเป็นแอปที่รวบรวมการ์ตูนไว้ให้ทุกคนอ่านเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเป็นการ์ตูนออนไลน์นะคะใครที่เป็นสาวกการ์ตูนแล้วก็อยากหาการ์ตูนฟรีๆอ่านทุกคนเขามีการ์ตูนให้อ่านฟรีเยอะเลยทุกคนสามารถโหลดแอปแล้วเข้าไปอ่านได้เลยนะคะชื่อแอปว่า iManga แล้วก็สำคัญคือเขามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกด้วยทุกคนแจกเงินรางวัล 4,000 บาทเลยจ้าทุกคนระหว่างรอชีเน่แต่งตัวนะคะเดี๋ยวมาแนะนำแอปให้ฟังกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปกินส้มตำกันนะคะขึ้นอยู่กับว่าชีเน่จะแต่งตัวนานเร็วแค่ไหนนะคะเดี๋ยวรีก็จะพูดไปเรื่อยๆก่อนนะคะบอกเลยว่าแอปนี้เนี่ยทุกคน1โหลดฟรีในแอปเขามีการ์ตูนให้อ่านฟรีเยอะเลยหรือจริงๆใครที่ยังไม่เคยอ่านการ์ตูนหรือว่าอยากลองอ่านก็สามารถเข้าไปอ่านได้เลยที่แอป iManga นะคะสามารถโหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store เลยจ้า แล้วก็พลาดไม่ได้ทุกคนแอปเขามีจัดกิจกรรมนะคะแจกเงินรางวัล 4,000 บาทต้องทำอะไรบ้างบอกเลยว่าง่ายมากๆง่ายชุดๆเข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้หนูหรี่เป็นกำลังใจให้หนูหรี่นะคะแล้วก็ใครที่ใน Facebook สามารถกดส่งดาวให้หนูหรี่ได้นะจ๊ะในแอปเนี่ยก็จะมีการ์ตูนหลายแนวมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนแนวผู้ชายแนวผู้หญิงหรือว่าแนวแบบสาวๆอย่างเราก็มีครบเลยทุกคนนะคะบอกเลยว่าการ์ตูนแนวที่ผู้หญิงอย่างเรานะคะชอบก็จะเป็นการ์ตูนสายแบบความรักแฟนตาซีดราม่าต่างๆหรือว่าการ์ตูนวายก็มีทุกคนใครที่ชอบดูซีรีส์วายถ้าได้มาอ่านการ์ตูนวายใน iManga นี่ก็จะชอบมากเลยนะคะหนูหรี่เนี่ยอ่านไปหลายเรื่องเลยนะคะอย่างเช่นมันจะมีเรื่องนี้ทุกคนโปรดอยู่ข้างกายข้าเถอะท่านพี่อ่านเป็น feel แบบท่านพี่ท่านน้องนะเรื่องนี้นะคะทุกคนมันจะเกี่ยวกับเรื่องที่แบบว่าพระเอกเนี่ยโดนปีศาจชั่วร้ายเข้าไปครอบงำพันนี้เลยครอบงำตั้งแต่เด็กเหมือนชีเน่มาครอบงำหนูหรี่เนี่ยปีศาจชั่วร้ายเข้ามาครอบงำนะอะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็กก็จะมีแบบเด็กผู้ชาย2คนเนี่ยมาต่อสู้กันเพื่อแบบต่อสู้กับปีศาจต่างๆนะทุกคนนะแล้วก็มีพวกการ์ตูนแบบการ์ตูนมวยโบราณจีนทุกคนนอกจากจะแบบว่าเรื่องแบบสนุกสนานน่าติดตามแล้วนะคะภาพในการ์ตูนก็สวยด้วยทุกคนนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะทุกคนชื่อเรื่องว่าฟ้าส่งปีขั้นเทพมาเรื่องนี้ก็สนุกเหมือนกันนะคะเพิ่งเริ่มอ่านบอกเลยว่าภาพสวยสนุกทุกเรื่องเลยนะคะทุกคนซึ่งนอกจากนี้นะคะในแอปนะคะเราสามารถไปรับเพชรฟรีได้ด้วยนะคะในศูนย์กิจกรรมของแอปนะคะใครที่แบบว่าสะสมเพชรในแอปเนี่ยก็ไปรับเพชรฟรีได้เลยจ้าต่อไปนะคะแนวผู้ชายนะคะผู้ชายก็จะชอบการ์ตูนสไตล์แบบว่าแฟนตาซีบูแอคชั่นล้างผลาญปุ๊บปะปุ๊บปะการ์ตูนแบบบูล้างผลาญต่างๆนะคะก็จะเป็นสไตล์นั้นของผู้ชายซึ่งมีเยอะมากทุกคนแนวสยองขวัญแฟนตาซีต่างๆมีเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะเขาจะจัดหมวดหมู่เลยทุกคนหมวดหมู่แฟนตาซีหมวดหมู่บูแอคชั่นหมวดหมู่การ์ตูนวายต่างๆโรแมนติกความรักย้อนยุคต่างๆก็มีหมดเลยนะคะก็สามารถเข้าไปอ่านแล้วก็โหลดได้เลยนะคะที่แอป iManga สีม่วงๆแบบนี้เลยจ้าแล้วอย่างที่บอกนะคะก็วันนี้นะคะแอปนะคะเขาก็จะมีกิจกรรมให้ทุกคนร่วมสนุกด้วยนะคะแล้วก็ได้รับเงินรางวัลไปเลย 4,000 บาททำยังไงบ้างเดี๋ยวมาฟังหนูหรี่กันจ้า 1 ก็คือโหลดแอปแล้วก็ให้ 5 ดาวแอป 2 นะคะแคปรูปที่เราให้ดาวนะไปคอมเมนต์ไว้ในโพสต์กิจกรรมในเพจของ iManga นะคะแล้วจากนั้นก็คือกดแชร์โพสต์นั้นไปเลยจ้าแล้วก็ 3 นะคะชวนเพื่อนๆนะคะมากดไลค์นะคะกดไลค์คอมเมนต์นั้นนะคะยิ่งไลค์เยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัล 4,000 บาทเยอะขึ้นนะจ๊ะอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันนะบอกเลยว่า 4,000 บาทเนี่ยทำอะไรได้เยอะมากมายทุกคน 4,000 บาททำอะไรได้บ้างแม่
ซื้อไข่เจียว
ซื้อไข่เจียวกี่ฟอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
4,000 บาทเอาไปซื้อไข่เจียวเฉยๆเหรอโอเคเดี๋ยวเราไปกินส้มตำกันค่ะเสร็จแล้วจ้าเพราะว่าชีหิวแล้วจ้าแล้วก็ยายก็น่าจะเสร็จแล้วจ้านี่เสร็จแล้วเหรอนี่คือสภาพคนเสร็จเหรอ
เสร็จยัง อยากกินไข่ตุ๋นเอ้าคนสวยจริงอ่ะเขาต้องหน้าสดหน้าเป๊ะ
อ๋อรู้ไหมว่าพาไปกินอะไรวันนี้
ไม่ทราบเตี่ย
<laughs> ส้มตำแม่ค้าปากจัดวันนี้เป็นครั้งแรกของยายนะคะที่จะพาไปกินส้มตำแม่ค้าปากจัดสักแม่งทั้งตัวไหนบอกว่าคนสวยไม่ต้องแต่งอะไรเยอะและนี่อะไรกระเป๋าแต่งหน้า
นี่ฉันเป็นอดีตช่างแต่งหน้าที่ไม่มีใครจ้างและดูกระเป๋าช่างแต่งหน้าชื่อดังในยูทูบเบอร์ชื่อดังเขาก็ต้องอย่างนี้แหละเรียกว่าธรรมทา
ถึงแล้วจ้าจะบอกว่านู่นทุกคนดูรถต่อแถวยาวไปถึงโน่นแล้วก็ฝั่งนี้นะคะที่หนูหรี่จอดที่นี่เขากินส้มตำตั้งแต่8โมง9โมงอ่ะทุกคนดูดิเนี่ยมาแล้วจ้าถึงแล้วจ้านี่จ้าอุ้ยคนแน่นมากวันนี้ทุกคนว้ายวันนี้ขายแล้วเหรอจ้า ขายแล้วจ้า
ไม่ขายแกงแล้วจ้าขายส้มตำแล้วจ้า
เมื่อวานขายแกงนะ โอเคเดี๋ยวรอคิวก่อนนะคะทุกคนคนเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูลีลานางตำกันก่อนทุกคนในกระดาษเขานะจะบอกว่าคิวมีแค่ไหนก็ขายแค่นั้นนะมีถึง79คิวก็คือขายแค่79คิวนะคะถ้าคิวเลยเป็นไง
ก็เลยเลยจ้า
เลยไปเลยจ้าห้ามไม่ได้วันนี้เห็นมีได้ข่าวมีแค่79คิว
เหรอ
ในใบมี79ใบเหรอเดี๋ยวไม่ทันไม่รู้เลยเดี๋ยวไปดูลีลานางตำกันจ้า นี่เดี๋ยวนี้มีผู้ช่วยข้างๆนะฉันเข้าไม่ถึงหรอกนี่
ให้เธอรักหัวปักหัวล่วง
ให้เธอรักเลยนะ
ให้เธอรักหัวปักผมร่วง
<laughs>
ทีนี้จะใส่กะปินิดนึง
อ๋อสูตรใส่กะปิด้วยกะปิระยองเหรอ
กัน กะปิระยองค่ะส่งมาจากตราดค่ะ
อืม
หยอก หยอก
<laughs> อีดอกกะปิระยองส่งมาจากตราด
กัน
น้ำลายแตกเวอร์ เพราะว่ายังไม่ได้นอนหรอกจริงๆที่เปิดเช้าอ่ะ
เปิดเช้าแล้วก็บ่ายๆเราก็จะต้อง กินเหล้าแล้ว
<laughs> ลงน้ำยำไปแล้วจ้าอันนี้เป็นหม้อยำ
ลาบ
เอาลาบเหรอ
ปลาหมึกไข่เขาคั่วพริกป่นคั่วเอง
มีป่นคั่วเองด้วย
มีกรอบกุ้ง
ตำกุ้งสดของเราเอ้ยกุ้งสุก
มีกรอบกุ้งสุกแล้วกุ้งครึ่งโลไปเลยสิคะ
โอ้ยกุ้งใหญ่มากอ่ะมีกรอบกุ้งนี่จ้านี่คือของฉันนะจ้าห้ามใครแย่งจ้า น่ากินสุด น่ากินสุด อุ้ยอลังมากกุ้งตัวใหญ่มากมึงนี่จานนี้เท่าไหร่นะ
100 เดียว
100 เดียวถูกมากมาจ้า
กุ้งก็คือกุ้งจริงๆไม่มีอะไรกวนใจ
กุ้งก็คือกุ้งจริงๆเหล่ากุ้งก็คือเหล่ากุ้งไม่ต้องใส่อะไรแล้วเพราะอยากกินกุ้ง นี่จ้าแล้วก็พูดแบบพูดอะไรก็ได้สักหนึ่งคำหนึ่งสองสามนี่จ้า
แซ่บมาก
มากินบ่อยไหม อยู่ระยองเหรออยู่ระยองเหรอ ได้เลยสั่งอะไรไปบ้างเมื่อกี้
สั่งเยอะมากเลย
สั่งเยอะมากงั้นฉันกินด้วยฉันไม่สั่งแล้วฉันขอกินด้วยมาแต่กี่โมง
9 โมง
9 โมงนี่กี่โมงแล้ว10 โมงกว่าชั่วโมงนึงรู้ชะตาตัวเองเลยได้กินเที่ยงแน่นอนทุกคนนะคะหนูหรี่นะคะนี่จ้าส้มตำแม่ค้าปากจัดค่ะปิดทุกวันเมาค้างนะจ๊ะ ยังไม่เริ่มทานเลยแต่มีคนแอบกินแล้วจ้า
หิวค่ะ
<laughs> ข้าวผัดเป็นไงบ้าง
ร้อย
มาค่ะทุกคนได้กินสักทีแต่ว่าที่รัวๆคือมีคนแอบกินไปก่อนแล้วนะคะจากข้าวผัดจานใหญ่เหลือจานแค่นี้ <laughs> เรากินไข่ตุ๋นก่อนดีกว่าจ้า
ต้องเลยจ้ะ
นี่ทุกคนดูความนุ่มดิความละมุนของเนื้ออันเนี้ยใครมาก็ต้องสั่งนี่ของหนูหรี่นะจ๊ะมีกุ้งแล้วก็มีนี่จ้า ไข่ตุ๋นร่อยๆเว้ย ลื่นละมุนแล้วนางปรุงคือแบบกลมกล่อมและเข้มข้นหอมพริกไทย
ยายอะนะไม่เคยไม่ชอบไก่ตุ๋นแต่ว่าร้านนี้ดูน่ากินอยู่ค่ะ
<laughs> กินแบบคำเยอะๆเลยแค่นี้มันไม่รู้เรื่องมันครอบมัน
ร้อยเข้มข้น
ลื่นนะมันหอมพริกไทยนะ ดูดิ
อืม
ความดึง กินกับข้าวผัดปู
ข้าวผัดปูนี่ปูเยอะนะ
ปูเยอะไหม
ปูเยอะ
มันนี่จ้า จำได้ว่าน้ำปลาร้านางอ่ะโดดเด่นเป็นสง่ามากแล้วก็นัว มาจ้า เปรี้ยวเผ็ดกุ้งสดกรุบร้อยน้ำปลาร้าคือรู้ว่าใส่ปลาร้าเป็นน้ำปลาร้าที่มีกลิ่นนิดๆคือแบบกำลังดีกลิ่นแบบไม่ได้เยอะเกินแล้วแบบรู้ว่าใส่ปลาร้าแบบนัวไอตัว
ดูสิยำสิ
เร่งตำแตงเป็นไงจ๊ะ
ดูตำแตงก็นะหลังร้านก็ซับแต่นี่ก็ไม่ได้ซับนะคะต้องหั่นสวยๆจ้ะ
หั่นสวยๆ
อืม จัดจานร้อยมา
จัดจานไหม มาลองดู
เห็นไหม
ฝีมือนางอ่ะมันเข้มข้นนางใส่แบบไม่ห่วงเครื่องแม่เนาะตำแตงอร่อยมากตำแตงไข่เค็มอร่อยมากเข้มข้นเผ็ดจัดจ้านเปรี้ยวหวานครบรส ลองนี่มั่งตำหมี่กรอบแล้วดูกุ้งให้เยอะมากเราก็จะมีแต่เมนูกุ้งนะคะวันนี้เพราะว่านางไม่ให้แซลมอนเราแล้วก็มีหมี่กรอบข้างล่างอย่างนี้ เข้าปรับเลย
ตอนนี้ฉันก็น้ำลายแตกแล้วก็ต้องรอให้เขารีวิวจบก่อน
<laughs> จับให้มาอันนี้จะมีความเปรี้ยวหวานอร่อยอันนี้กรอบมากอ่ะแม่หนึ่งคำ
ทุกคน ตำไทยเปรี้ยวหวาน บวกกับแบบหมี่กรอบๆแล้วก็มีถั่วด้วยกินไม่หยุดเลย
ใช่ ขออีกสักคำไม่ไหวแล้วไม่เคยสั่งนะเมนูนี้ตอนมาไม่เคยสั่งแต่อร่อยปกติเราจะสั่งสับปะรดแต่วันนี้สับปะรดไม่มี หมูแดดเดียว จิ้มไปนิด
ต้องสั่งกลับบ้านทุกครั้ง
หนึบไม่เหนียวมันเป็นความหนึบเคี้ยวหนึบหนึบนุ่มร้อยแต่น้ำส้มตำนางแซ่บจริงหายจริงเพิ่มความแซ่บไปอีก
หนึบนุ่ม มีเปลือกมะนาวด้วย
<laughs> ถ้าแม่กินให้ดูหนูกินตาม ไส้
ใจตัน
แล้วทุกคนรู้ไหมอันนี้เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ให้ทาย
150
ผิดจ้ะ100 เดียวกุ้งให้เยอะมาก100 เดียว
นี่ กุ้งตัวใหญ่ด้วยนะ
ถูกมาก
ถ้ากินไก่ย่างยัง
เอา
ยา แม่จองแล้ว
<laughs> มา บอกเลยว่าส้มตำอะไรยำของนางเนี่ยรสชาติจัดจ้านไม่ห่วงเครื่องเหมือนกับเครื่องแกงใต้ยายหนูรีเลยใส่แบบครบเครื่องใช่ไหมใส่ครบเครื่องครบครันเลยเครื่องแกงใต้ใต้เท100%สั่งซื้อได้นะคะที่เพจเครื่องแกงใต้ยายหนูรีตรงนี้เลยจ้ามีหลายเครื่องแกงเข้าไปดูในเพจได้เลยเครื่องแกงส้มคั่วกลิ้งไตปลาน้ำยาปูต่างๆทำได้หมดเลยนะโปรโมชั่นเด็ดมากคนนี้ทำเองนะ
ทำเองค่ะไม่ใช่สร้างกันบูดนี่
มา ไม่ใส่สารกันบูดด้วย ใส่แบบมันเยิ้ม ร้อย เดี๋ยวแรงคอเดี๋ยวแรงปาก ร้านนะคะก็คือเปิดประมาณ9โมงแต่ว่ามาก่อนก็ดีเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากมาเช้าๆได้เอาคิวก่อนเพราะว่าคิวยาวจริงและโดยเฉพาะเป็นวันเสาร์อาทิตย์อ่ะน่าจะแน่นนี่ทำวันธรรมดานะทุกคนแต่รบกวนเข้าไปในเพจก่อนหรือว่าโทรถามแม่ค้าก่อนว่าเปิดหรือไม่เปิดเพราะว่าไม่งั้นอ่ะจะโป๊ะขนาดโทรถามนะว่าเปิดไหมก็ยังโดนเกงระวังให้ดีนะคะร้านนี้คือแล้วแต่แม่ค้า
โดนแกงตอนกี่โมง
โดนแกงตอนตี 5แล้วก็มาเปิดอ่านไลน์ตอน9โมง
ตอนที่จะมาร้าน
ตอนนี้จะกำลังจะมาแล้วแล้วก็มาแล้วด้วยแล้วก็ต้องนอนที่นี่1คืนเพื่อรอกินคิดดูสิ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้าวันหนึ่งเช็คแล้วใช่ไหมก่อนมาเช็คอีกทีหนึ่ง นางกลายเป็นร้านดังของระยองไปแล้วอะแล้วก็นะคะใครที่แบบว่าชอบอ่านการ์ตูนออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วแบบไม่รู้จะหาอ่านที่ไหนแบบการ์ตูนฟรีๆนะคะก็สามารถดาวน์โหลดแอป iManga นะคะเข้าได้เลยนะคะที่ App Store หรือ Play Store นะคะแล้วก็ตอนนี้เขามีกิจกรรมร่วมสนุกด้วยในเพจของเขาเนาะแจกเงินรางวัล 4,000 บาทนะจ๊ะก็เข้าไปโหลดไปเล่นกิจกรรมกันได้นะจ๊ะ วันนี้แบบกินกุ้งล้วนๆ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายเมนูทุกคนนะแซลมอนปูดองเหล่าทะเลรวมหมึกอะไรต่างๆ
นอกจากยำมีข้าวผัดที่อร่อยด้วย
ใช่
เด็กๆก็มาทานได้
ไม่ได้ขายแค่ส้มตำขายหลายอย่างแล้วสูตรตำของนางอ่ะปกติอ่ะนางจะแอบใส่กะปิไปด้วยนิดนึงเป็นกะปิระยองที่ซื้อมาจากตราด
ด้วย
นางบอกงี้ <laughs> หมี่กรอบเนี่ยเราเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นหมูใส่หมูกรอบใส่กุ้งใส่ปูใส่ปลา
การ์ตูนทอด
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะกินต่อตอนนี้ก็คือแบบเริ่มเผ็ดแล้วเริ่มพูดไม่ได้แล้วเริ่มแรงไม่ได้แล้วยิงเพชรยิงต้องกินต่อยิงแรงเล่นไม่ได้อะใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูด้วยนะจ๊ะ GPS ของร้านเดี๋ยวใส่ให้ในคอมเมนต์นะคะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
ค่ะ
บ๊ายบาย
รีรีนูรี รีนูรีรีนู
รีนูรีนูรีนูรี
กลับแล้วนะไม่อร่อยเลยอ่ะ
ไม่อร่อยให้ขายทิ้งก็บอกแล้วร้านนี้เขาเป๊ะอยู่แล้ว
<laughs> แม่เราให้ใครทิ้ง เออ
ยายสวัสดีค่ะ
สมกับการรอคอยเลยค่ะ
ขอบคุณมาก
สมกับการรอ
อร่อยมาก
นางบอกว่าใส่ถั่วให้นางเยอะนะชอบกินถั่ว
เอาเหรอ
ถั่วลิสงอ่ะ
ถั่วทอดเองทุกวันยาย
ทอดเองเลยถั่ว
เหลือก็ไว้กินเหล้าไม่มีค้าง
<laughs>
ร่อยร่อยเว้อ